ส่วนกรณีที่ดินเขากระโดง ก็ตอนนี้มีความพยายามที่จะช่วยกันหาทางออกนะคะ พยายามช่วยกันหาทางออกในหลากหลายช่องทางจริงๆทางออกมันมี สถานการณ์ตอนนี้เหมือนมันไม่มีทางออก ดูเหมือนจะมันยาว เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็แบบยึด หลักการเหตุผลของตัวเอง คือรฟท.การรถไฟก็ยืนยันว่ายังไงที่ดินตรงนี้ก็ต้องเป็นของการรถไฟแน่นอน เพราะมีคำพิพากษา ขณะที่ฝั่งของกรมที่ดิน ก็บอกว่าเราก็ทำทุกอย่างไปตามคำพิพากษาของศาลแล้วถ้าหากว่าอยากได้ก็ไปฟ้องรายแปลงเอา มันดูเหมือนว่ามันจะหาจุดบรรจบไม่เจอ แต่จริงๆแล้วเนี่ยทางออกมันมีหลายทางมากนะคะ เอาจริงๆเมื่อวานเนี่ยก็ มีทางออกทางหนึ่งที่ มี บทความของอาจารย์แก้วสรรนะคะ อาจารย์แก้วสรรอติโพธิเนี่ยก็เขียนบทความเรื่องของคดีที่ดินเขากระโดงว่า จริงๆมันมีทางออกของมันอยู่ แล้วก็รวมถึงแนวทางที่ในมุมมองของอาจารย์แก้วสรรเนี่ย ก็มองว่ามันสามารถที่จะออกในแนวทางนี้ได้นะคะ ก็ลองฟังดูกันละกัน เพราะว่านี่ก็เป็นความเห็นทางด้านของข้อกฎหมายนะคะ ที่อาจารย์มองว่าแนะนำว่ามันควรจะเป็นในแนวทางนี้ โดยเฉพาะตอนนี้มันก็จะมีกรณีของความคิดเห็น คือตอนนี้ความคิดเห็นของนักวิชาการหรือนักกฎหมายหลายคนเนี่ยก็ออกมาในแง่มุมที่แตกต่างกันไป คือบางส่วนก็มองว่ากรมที่ดินน่ะต้องไปเพิกถอนโฉนด ของชาวบ้าน นะคะแต่อาจารย์แก้วสรรมองว่า
อืม
และแต่ถ้าย้อนกลับไปการที่ชาวบ้านมีโฉนดอ่ะ ก็ต้องไปถามว่าชาวบ้านได้โฉนดมาอย่างถูกต้องหรือเปล่า นึกออกไหม คือถ้าชาวบ้านได้โฉนดมาอย่างถูกต้อง
อืมๆ
ก็ต้องไป เหมือนกับว่า ก็ต้องไป ก็ต้องให้สิทธิ์กับชาวบ้านอ่ะ แต่ว่าในอีกแง่มุมนึง นักวิชาการอีกด้านหนึ่งก็มองว่า ทางกรมที่ดินเนี่ยต้องไปเพิกถอนโฉนดของชาวบ้านก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยชาวบ้านจะไปฟ้องร้องไปอะไรอันเนี้ยก็เป็นกรณีของแต่ละคนกันไป เพราะว่าคำพิพากษาของศาลเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้ว มันเป็นที่สุดอยู่แล้ว กรมที่ดินไม่มีหน้าที่อะไรนอกจากจะต้องทำตามคำพิพากษา
อืม
คราวนี้มาดูความเห็นของอาจารย์แก้วสรรนะคะ คืออาจารย์แก้วสรรเนี่ย ก็บอกว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วเนี่ยที่ดินเขากระโดงเขาว่าเป็นของการรถไฟตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็ต้องย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่5ถึง6นะคะ ส่วนที่เป็นทางรถไฟนครราชสีมาอุบลถูกเวนคืนหมด รวมข้างทาง 40 เมตรด้วย แต่เฉพาะส่วนเขากระโดงกิโลเมตรที่ 5 ถึง 8 จากสถานีบุรีรัมย์ มีกฤษฎีกาเพิ่มเติมขยายเขตสำรวจเป็นฝั่งละ 1 กิโลเมตร เพื่อเป็นแหล่งรวมหินที่ระเบิดแล้ว ขนไปสร้างทางรถไฟทั้งสายด้วย แต่ในที่สุดก็ไม่มีการออกกฤษฎีกาจัดซื้อที่ดินส่วนขยายนี้ให้เป็นสิทธิที่ชัดเจนของการรถไฟ โดยมีอธิบายกันไว้ว่าส่วนนี้เป็นป่ามีชาวบ้านทำกินแค่ 18 รายเท่านั้น หลังจากนั้นการรถไฟก็เข้าใช้พื้นที่นี้เป็นแหล่งรวมหินและก็ทำทางรถไฟโคราชอุบลจนเสร็จสิ้น จน100 ปีให้หลังเมื่อเกิดเป็นคดีในศาล ศาลฎีกาก็ตัดสินว่าที่ดินเนี่ยเป็นสาธารณสมบัติ ก็หวงกันใช้เพื่อประโยชน์แผ่นดินไปในที่สุด ทีนี้เขาถามว่าการรถไฟเขาหวงกันอย่างไร ทำไมถึงปล่อยให้มีคนเข้าไปอยู่เป็นพันครอบครัว แล้วก็แบ่งที่ดินเป็น 800 แปลง มีได้นส3ได้โฉนดกันมากมาย ซึ่งประเด็นนี้น่าสนใจเพราะว่ามันก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนแรกเลยว่า เอ๊ะ แล้วถ้ามันเป็นที่ดินของการรถไฟจริงๆเนี่ย และชาวบ้านเขาได้โฉนดได้ยังไง ใช่ไหมคะ เพราะว่ามีชาวบ้านบางส่วนเขาก็มีโฉนดอย่างถูกต้องด้วย
อืม อืม
อาจารย์ก็บอกว่าผมก็ไปค้นเรื่องแล้ว
ครับ
ยังไม่เห็นตัวประกาศหวงกันเลย หลักเขตในพื้นที่ก็เห็นว่าพบอยู่สัก2หลัก แผนที่อ้างอิงที่ใช้ขึ้นศาล การรถไฟก็เพิ่งจะเขียนขึ้นเมื่อ 20 กว่าปีนี้เอง เขียนเมื่อคราวทะเลาะกับกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ มันชัดเจนว่าก่อนหน้านี้ไม่มีการหวงกันที่ชัดเจนอะไรกันเลย การใช้ประโยชน์ก็หมดไปแล้ว พอความเจริญมันเข้าไปถึงจนที่ดินมีราคา ถึงได้โวยขึ้นมาว่าเป็นของตน ทราบว่าตอนขอออกโฉนดบางแปลงมีฝ่ายการรถไฟยืนยันรับรองเขตให้ด้วยนะ คือนี่มันก็เป็นอีกแง่มุมนึงเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นมุมมองของอาจารย์แก้วสรรนะ
อืม
คืออาจารย์แก้วสรรตีความง่ายๆก็คือว่า ถ้าหากว่ามันเป็นที่ของการรถไฟจริงเนี่ย ตอนนั้นคุณก็ไม่ควรที่จะให้คนเข้ามาอยู่ตรงนี้กันเป็นพันครอบครัวตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ว่าพอเหมือนกับ ที่ดินมันมีมูลค่ามีราคาขึ้นมาเนี่ย การรถไฟก็อยากจะได้ที่ดินตรงนี้ขึ้นมา แต่อาจารย์มองในมุมของชาวบ้านอะประมาณว่าก็ตอนนั้นชาวบ้านก็เข้ามาอยู่อย่างถูกต้อง แถมมีการออกโฉนดอะไรให้ด้วยอะไรประมาณนี้ อันนี้คือมุมของอาจารย์นะคะ แล้วมันเกิดคดีขึ้นโรงขึ้นศาลกันได้อย่างไร
อืม
ก็คือถ้าย้อนกลับไปใครติดตามคดีนี้ก็น่าจะทราบกันดีแหละ เพราะว่าเริ่มต้นจากชาวบ้าน 35 รายนั่นแหละนะคะ ไปร้องกับศาลนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยากได้โฉนดตรงเนี้ยนะคะ แล้วก็ถูกการรถไฟยื่นคำคัดค้านตลอดเวลาก็เลยไปฟ้องศาล แล้วปรากฏว่า ชาวบ้านแพ้หมดนะคะ การรถไฟก็เป็นฝ่ายชนะ แล้วก็มีคำตัดสินของศาลฎีกาว่าที่ดินตรงนี้มันเป็นที่ดินของการรถไฟ จากนั้นพอศาลตัดสินคดีหมด กรมที่ดินก็ทำตามหมดทุกแปลงก็คือผ่านมา3ศาลมี3ศาลนะศาลอุทธรณ์ภาค3มีศาลฎีกา มีศาลจังหวัดเนี่ย การรถไฟชนะหมดนะคะ พอการรถไฟชนะ กรมที่ดินก็ทำตามหมดทุกแปลง ก็คือว่าคืนที่ให้กับการรถไฟ ก็มีการ เสียค่าปรับอะไรกันไปนะคะ การรถไฟก็เลย บอกว่าทำไมจะต้องให้ตนไล่ฟ้องทุกแปลงเป็นร้อยๆแปลงด้วย ก็เลยฟ้องกรมที่ดินต่อศาลปกครอง ให้สั่งให้กรมที่ดินทำหน้าที่เพิกถอนทุกแปลงที่เป็นพื้นที่ของการรถไฟ ศาลปกครองก็มีคำสั่งให้กรมที่ดินใช้อำนาจตามมาตรา 61 ของประมวลกฎหมายที่ดินก็ตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมานี่แหละค่ะ เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ทั้งหมดในที่สุด ทีนี้ ใน กฎหมายที่ดินเนี่ยมาตรา 61 กำหนดเอาไว้ว่าจะต้องทำอย่างไร คือเขาจะต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมารวบรวมหลักฐานแล้วก็ยื่นข้อมูลให้กับเจ้าของที่ดินโต้แย้ง แล้วสรุปความเห็นเสนออธิบดีว่าควรเพิกถอนหรือไม่ ซึ่งคดีเขากระโดงคณะกรรมการเสนอว่าไม่เห็นควรเพิกถอน เพราะหลักฐานของการรถไฟยังไม่เพียงพอที่จะชี้ชัดและเชื่อถือได้ว่าที่ดินของตนครอบคลุมเพียงใด
อืม
ซึ่งหลังจากรับความเห็นนี้แล้วอธิบดีก็เห็นด้วยแล้วก็สั่งไม่เพิกถอนในที่สุดมันก็เลยเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมานี่แหละว่าเอ๊ะ คณะกรรมการชุดนี้ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยไปขัดคำสั่งกับศาลหรือเปล่านะคะเนี่ยก็เลยถามต่อว่าแล้วมันไม่ขัดคำสั่งกับศาลปกครองหรอ คำตอบก็คือว่า ในมุมมองของอาจารย์แก้วสรรก็มองว่าก็คณะกรรมการก็ทำตามขออภัยกรมที่ดินก็ทำตามคำสั่งศาลปกครองแล้วไง ตามอำนาจตามมาตรา 61 ก็คือตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้วจบแล้วแล้วเขาเห็นว่ามันไม่มีหลักฐานเพียงพอจริงๆ นะคะถามว่าแล้วอย่างนี้ไม่ขัดคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ตัดสินว่าที่เขากระโดงเป็นของการรถไฟหรือเพราะมีนักกฎหมายบางคนยืนยันเลยว่าเมื่อศาลฎีกาตัดสินแล้วเนี่ยกรมที่ดินก็สั่งเพิกถอนทุกแปลงได้เลยนะคะคำตอบอาจารย์แก้วสรรบอกว่านี่เป็นคดีแพ่งที่การรถไฟชนะคดีชาวบ้าน35คนและกรมที่ดินก็ทำตามคำสั่งศาลทุกอย่างคำพิพากษาคดีแพ่งมีผลผูกพันเฉพาะคู่กรณี35คน3แปลงไม่ใช่ชาวบ้านอื่นๆอีกพันกว่าครอบครัว800แปลงนะคะ โดย ก็ถามว่าแล้วเราจะทำอย่างไรกับคำพิพากษาศาลฎีกา เพราะว่าจริงๆคำพิพากษาศาลฎีกามันก็มีความสำคัญ อาจารย์เลยแนะนำแบบนี้ค่ะบอกว่าข้อแรก ต้องเคลียร์เรื่องตำแหน่งที่ดินให้ชัดเจนซะก่อนว่าตกลงแล้วเขตที่ดินเขากระโดงอ่ะมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ขอบเขตทั้งหมดเนี่ยมันคือตรงไหน ปัญหานี้ทั้งรัฐมนตรีมหาดไทยกับคมนาคมต้องปรึกษากันแล้วก็สั่งการให้ทั้งการรถไฟกับกรมที่ดินจัดการให้เป็นข้อยุติว่าเอกสารสิทธิ์แปลงใดอยู่ในเขตนี้บ้าง จากนั้นก็ต้องให้กรมที่ดินออกคำสั่งตามมาตรา 61 ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบที่ดินแปลงเหล่านั้นสั่งให้คณะกรรมการนี้แจ้งผลว่าที่ดินนี้เป็นที่ดินการรถไฟด้วยเหตุผลและหลักฐานใด แล้วเปิดให้ผู้มีสิทธิ์ในเอกสารสิทธิ์คัดค้านได้2ประการคัดค้านคือ 1 มีข้อโต้แย้งใดว่าที่ดินนี้ไม่ใช่ที่ดินการรถไฟ 2 มีข้อพิสูจน์ใดว่าตนได้ที่ดินและได้เอกสารสิทธิ์มาโดยสุจริตไม่รู้ไม่เห็นว่าเป็นที่การรถไฟหากถูกเพิกถอนสิทธิ์แล้วจะเกิดความเสียหายรวมเป็นเท่าไหร่ นะคะอันนี้เป็นทางออกของอาจารย์แก้วสรรนะคะซึ่งมองต่างกับนักวิชาการหลายคน นักวิชาการหลายคนบอกว่าคำพิพากษาของศาลชัดเจนอยู่แล้วว่ายังไงกรมที่ดินต้องเพิกถอนเท่านั้น
ครับ <clears throat>
นะคะแต่ว่าอาจารย์แก้วสรรมองว่ากรมที่ดินก็ทำตามคำพิพากษาของศาลแล้วไงคือสั่งแค่ให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
อืม
แต่ส่วนมติเนี่ยเป็นมติคำสั่งทางปกครองของคณะกรรมการตามมาตรา61ที่ออกมาบอกว่า มันก็แค่อะไรอ่ะ3คดีนั้นแต่ที่เหลือก็ไปฟ้องกันเอาเองนะคะอาจารย์แก้วสรรก็เลยหาทางออกแบบนี้ให้ซึ่งตอนนี้มันเป็นแบบความเห็นแตกต่างกันของการตีความในแง่ของข้อกฎหมายมากๆเลยอะค่ะ
อืม อืมคือต้นเรื่องมันคือว่าปล่อยให้มีการเข้าไปใช้ประโยชน์โดยที่หน่วยงานเจ้าของพื้นที่เดิมเนี่ยแรกๆไม่รู้ไปทำอะไรอยู่จนคือไอ้เคสแบบนี้มันมีเยอะนะหมายความว่าที่หลวงแล้วก็เข้าไปใช้ประโยชน์กันชาวบ้านบางทีก็ไม่รู้แล้วก็คนจับจองแรกๆหลังๆก็ไปมีผ่านกระบวนการในการออกเอกสารสิทธิ์ยังไงก็ไม่รู้แล้วก็มาขายต่อกันอย่างเคสที่เราเคยรายงานไปที่ อิสราสำนักข่าวอิสราเคยรายงานเนี่ยว่า นี่เป็นหนึ่งในไม่กี่แปลงที่ฟ้อง นะฟ้องเฉพาะแปลงอ่ะแล้วเขาแพ้คดีการรถไฟใช่ไหมชาวบ้านเนี่ยไปฟ้องการรถไฟ นะปรากฏว่าพอแพ้ปุ๊บก็ต้องจ่ายเงินคืนให้กับการรถไฟนะที่เข้าไปทำประโยชน์ในที่ดินของการรถไฟจนกระทั่งเขาจ่ายครบแล้วเอาบิลมาโชว์แล้วแบบเนี้ยนั่นเขาก็ซื้อมาจากคนอื่นอีกทีหนึ่ง นะซื้อมาจากนักการเมืองอีกทีหนึ่ง อย่างเงี้ยมันก็ต้อง คือพอ ไล่ไปเนี่ยโอ้ถ้าไล่ไปเนี่ยมันก็จะมีเจอไอ้ภาพแบบนี้อยู่นะแต่ปัญหาอย่างที่อาจารย์บอกคุณก็อยู่ อะไรรัฐบาลเดียวกันใช่ไหม คุณสุริยะกับคุณอนุทิน นะ ไม่คุยกันเหรอ คือก็ต่างฝ่ายต่างคุณสุริยะก็จะมาขึงขังอ่ะเพราะวันนี้ตัวเองคนคุมคมนาคมอ่ะ ตารางวาเดียวก็จะไม่เสียนะจะต้องปกปักรักษาพื้นที่หลวงไว้นะพูดในฐานะ ผู้บังคับบัญชาของการรถไฟ นะอะไรแบบนี้นะครับ ขณะที่คุณอนุทินเนี่ยก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าจะไม่เข้าไปแทรกแซงเรื่องนี้นะ เมื่อวานนี้ก็ มีทาง จริงๆกรรมาธิการหลายคณะนะ 2-3 คณะก็พยายามจะเชิญคุณอนุทินวีรกุล ชาญวีรกุลเนี่ยนะครับรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงมหาดไทยไปชี้แจงแต่ว่าคุณอนุทินก็ ไม่ได้ไปเองนะครับอย่างเมื่อวานนี้มีคณะกรรมาธิการของ สภา นะเขาก็ เชิญนายอนุทินไปและอนุทินก็ มอบหมายให้มท.2นะครับนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะกำกับดูแลกรมที่ดินแล้วก็อธิบดีกรมที่ดินไป ชี้แจงกับคณะกรรมาธิการที่ดินของสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็บอกว่า ไม่ต้องกังวลว่าการเมืองจะไปเกี่ยวข้องด้วยเพราะ ผมหมายถึงนายอนุทินเนี่ยบอกว่าผมรู้อยู่แล้วมีคนพยายามจะโยงเรื่องนี้ให้ไปเป็นความขัดแย้งทางการเมือง ในเมื่อทราบแล้วก็ต้องอยู่ห่างๆยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีการช่วยเหลือใครเป็นกรณีพิเศษทุกอย่างต้องเป็นไปตามข้อกฎหมายตามคำพิพากษาศาลฎีกาและศาลปกครองนะครับ แล้วก็ เมื่อวานเนี่ยที่สภาก็มีการประชุมนะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของสภาผู้แทนนะครับมีนายพูนศักดิ์จันจำปีจากพรรคประชาชนนะครับในฐานะประธานกรรมาธิการเนี่ยเขาก็เป็นประธานการประชุมแล้วก็หยิบยกเรื่องที่ดินเขากระโดงที่บุรีรัมย์เข้ามา พูดคุยในกรรมาธิการนะครับมีกระทรวงมหาดไทยก็มีนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วย แล้วก็อธิบดีกรมที่ดินและคณะในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็มี ขออภัย คุณสุริยะเนี่ยส่งผู้อำนวยการกองกฎหมาย นะ ของ แล้วก็มีรองผู้ว่าการรถไฟ เข้ามาร่วมประชุม นะ มีนอกจากกรรมาธิการและก็หน่วยงานต่างๆแล้วเนี่ยนะครับก็มี ข้อมูลพบว่านายสนองเทพอักษรณรงค์สสบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทย แล้วก็นายจุลพงษ์อยู่เกตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนขอเข้าร่วมประชุมด้วย นะ ก่อนการประชุมเนี่ยนะครับ นาย บุญศักดิ์นะ ให้สัมภาษณ์ว่าการตรวจสอบของกรรมาธิการจะเน้นการพิจารณาในข้อกฎหมายหากพบประเด็นใดที่ควรแก้ไขเปลี่ยนแปลงกฎหมายก็จะเสนอให้แก้ไขรวมถึงการตั้งคณะกรรมการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์หรือกรรมการที่ดินที่พิจารณาในข้อพิพาทเรื่องที่ดินที่มีหน้าที่เพิกถอนและออกเอกสารสิทธิ์ต่างๆนะครับ ซึ่ง หลังจาก ประชุมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ได้มีการแถลงผลการประชุมบอกว่ากรรมาธิการเนี่ยยังไม่ได้รับคำชี้แจงที่ชัดเจน เรื่องปัญหาที่ดินเขากระโดงจากหน่วยงานต่างๆซึ่งต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมหลายประเด็นเช่นกรรมสิทธิ์ที่ดินของการรถไฟ ที่ไม่มีข้อยุติเรื่องแผนที่แนบท้ายพระราชกฤษฎีกา เวนคืนที่ดิน ว่าครอบคลุมสนามแข่งรถสนามกีฬาหรือไม่และประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ ประมาณ 5,000 ไร่ที่มีเอกสารสิทธิ์และโฉนดที่ดินเขากระโดงที่ภาครัฐออกให้และมีข้อพิพาทเนี่ยออกโดยชอบหรือไม่ การรถไฟและกรมที่ดินยังไม่มีความชัดเจนในการแก้ปัญหากรรมาธิการก็เลยขอให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยส่งเอกสารเพิ่มเติมให้กับกรรมาธิการภายใน 15 วันก่อนจะลงพื้นที่นะกรรมาธิการก็จะลงพื้นที่เขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์หลังจากที่ ได้รับ ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วนะครับแล้วก็จะนัดประชุมกันอีกทีนู่นเลยนะเดือนมกราคมปีหน้าก่อนจะสรุปประเด็นดังกล่าวว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรแต่ก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยภาครัฐต้องมีมาตรการเยียวยาให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นมุมของกรรมาธิการนะฮะ
คือเหมือนตอนนี้ ยังไม่รู้แน่ชัดเลยว่าตกลงเขตของที่ว่าเป็นของการรถไฟที่แท้จริงทั้งหมดเนี่ย
อืม
มันคือตรงส่วนไหนบ้าง
ทิศเหนือจดอะไรทิศใต้จดอะไรทิศตะวันออกจดอะไรนะแปลงใหญ่อะแล้วก็มาซอยๆว่าในแต่ละแปลงเนี่ย
เออ
ใน5,000ไร่เนี่ย 5,000กว่าไร่เนี่ย
เออ
นะ
ค่ะ
อยู่ตรงไหนอะไรยังไงใครมี คือดูแนวโน้มเนี่ยเขาต้องสู้กันทีละแปลงทีละแปลงอะอย่างที่ทางที่ดินบอกคุณก็ต้องไปว่ากันทีละแปลงได้สิทธิ์มาอะไรยังไง
คือ เมื่อวานเนี้ยมีโอกาสคุยกับอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมเรื่องที่ดินเขากระโดงเนี่ยนะ อาจารย์แนะนำอาจารย์ตีความแบบนี้ค่ะคือบอกว่าที่ไปฟ้องรายแปลงเนี่ย ในมุมมองของอาจารย์นะอาจารย์มองว่าจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นมันควรจะเริ่มต้นจากการที่กรมที่ดินน่ะ เพิกถอนก่อน แล้วหลังจากนั้นน่ะที่ให้ฟ้องรายแปลงเนี่ยคือให้ชาวบ้านเป็นคนไปร้องรายแปลงอีกทีหนึ่งเหมือนที่อาจารย์แก้วสรรแนะนำเมื่อกี้ค่ะก็คือว่า
อืม อืม
ชาวบ้านเนี่ยจะต้องบอกว่าฉัน อยู่ตรงนี้ด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่เคยรู้มาก่อนว่านี่เป็นที่ของการรถไฟแล้วก็ได้เอกสารมาอย่างถูกต้องอะไรเงี้ยคือให้ชาวบ้านเนี่ยเป็นคนไปฟ้อง
อืม
คือตอนแรกเราเข้าใจว่า ให้การรถไฟไปฟ้องรายแปลง
ไปฟ้องชาวบ้าน อืม
ไปฟ้องชาวบ้านรายแปลงแล้วค่อยให้ศาลเป็นคนตัดสินแต่มุมมองของอาจารย์ปรเมศคือให้ชาวบ้านนั่นแหละ คือตั้งต้นก็คือว่าตั้งต้นว่าที่ดินทั้งหมดเป็นที่ดินของการรถไฟตามคำพิพากษาของศาลก่อน แล้วหลังจากนั้นชาวบ้านคนไหนที่ อยากจะสู้เรื่องนี้เนี่ยก็ให้ชาวบ้านสู้อีกทีหนึ่งอันนี้ทางออกทางแรก
อืม
หรืออีกทางออกหนึ่งก็คือว่า กำหนดเขตให้ชัดเจนซะก่อนว่าพื้นที่ตรงไหนเป็นพื้นที่ของการรถไฟแล้วทำเขตพื้นที่ยกเว้นนะคะ นึกออกไหมว่า
อือๆๆๆ
เหมือนกับที่ดินแปลงเนี้ยคือตรงนี้แต่ส่วนตรงเนี้ยคือยกเว้นเป็นจำนวนกี่ไร่เพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยได้อยู่ตรงนี้ก็ทำเป็นแบบออกมาเป็นกิจจลักษณะ
อืม
ให้การรถไฟทำ หรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือ ก็เช่าไปซะ
อืม
เช่นที่อาจารย์เคยทำคลิปขึ้นมาค่ะก็เช่าไปก็คือ
อาเซ็นทรัล
อะไรที่มันเป็นสนามแข่งรถไปแล้วก็ไม่ต้องทุบ
แข่งรถ อาๆ
ก็อยู่ตรงนั้นแหละเพราะมันก็โด่งดังมีชื่อเสียงก็ทำเรื่องเช่ากับการรถไฟไปคือจริงๆมันมีทางออกอยู่หลายทางทางออกของอาจารย์แก้วสรรก็ทางนึงหรือทางออกของนักกฎหมายอีกหลายคนก็มีเพียงแต่ว่ามันต้องคุยกันขออนุญาตใช้คำนี้เหมือนกับท่านนายกว่ามันต้องคุยกัน
อา อืม คุยกันคุยกันนะเออนะ
มันต้องคุยกันว่าจะหาทางออกอย่างไรเพราะว่าเรื่องนี้มันมีทั้งสองมุมคือมุมนึงคือ นี่คือที่ของแผ่นดินด้วยแล้วก็อีกมุมนึงเนี่ยก็มีชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนด้วย
อืมๆ
คือมุมของการรถไฟก็มองว่าไม่ได้นี่คือที่ของแผ่นดินต้องเอาที่ของแผ่นดินกลับคืนมาจะมาเป็นของใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้แต่มุมของกรมที่ดินก็บอกว่าแล้วชาวบ้านล่ะไม่คิดถึงใจชาวบ้านบ้างเหรอว่าชาวบ้านได้โฉนดมาอย่างถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบแล้วอย่างนี้มันจะไปหาทางออกยังไง
อืม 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 จริงๆเรื่องพวกนี้นะไม่ใช่มีเฉพาะที่ของการรถไฟนะที่แบบเป็นปัญหาแบบเนี้ย คือพอเริ่มต้นมันไม่มีใครสนใจอะจนชาวบ้านเขาอยู่นานแล้วก็ส่งทอดกันมารุ่น2รุ่นแล้วแล้วก็กลายเป็นแบบเอกสารมาได้ยังไงก็ไม่รู้แล้วพอวันดีคืนดีมีประเด็นฟ้องร้องขึ้นมาก็จะแก้กันยากแล้ว นะ เออนะไหมครับเอานี่เรื่องเขากระโดงนะมันก็กลายเป็นคุณอนุทินอาจจะบอกว่าอย่าเอาเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง มันห้ามไม่ได้หรอก นะเออมันห้ามไม่ได้ลองนึกดูสิว่า ไอ้เนี่ยถ้าไม่ใช่อยู่ที่บุรีรัมย์เนี่ยไอ้เขากระโดงเนี่ยถ้าไม่ใช่เป็นที่ดินที่บุรีรัมย์เนี่ย การมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคุณนันทิยาถูกไหม
อืม
เออมันจะเป็นอีกรูปแบบ
รู้แล้วคนเขาโยงไปถึงขนาดนั้นเลยนะว่าไปดูเหอะอธิบดีกรมที่ดินน่ะคนปัจจุบันเนี่ยคุณพ่อเป็นใครทำอะไรยังไงมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือคนก็แบบ คือมันก็ทำให้เชื่อมโยงไปในมุมของการเมืองไม่ได้แต่ถึงแม้ท่านจะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวแต่ว่าคนก็คิดได้ ว่าความเชื่อมโยงที่เกิดขึ้นน่ะมันเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อา อานะครับ
ว่าทำไมเพราะว่าตอนนี้มีคนตั้งคำถามว่าโอ้โฮทำไมอธิบดีถึงแบบ คนนี้ถึงได้กล้าหาญชาญชัยขนาดนี้นะอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออถึงขนาดขัดคำสั่งของศาลเนี่ยทำไมถึงกล้าหาญชาญชัย
เออๆ
คนก็มาดูนู่นสืบประวัติไปเลยว่าเกี่ยวข้องอะไรยังไงแบบโอ้
อา
อ๋อๆเป็นอย่างงั้นอย่างเงี้ยนะคะ
อะไป
อืม
การเมืองเรื่องอื่นนะครับ